ถ้าชำรุดไม่เป็นไรนะครับใส่ไว้เลยนะครับไม่ต้องถอดนะเพราะว่าวันนี้เราทำการแข่งขันทั้งวันนะครับผมสำหรับ wristband toy นะครับเอาเริ่มเกมการแข่งขันครับ เอาละ กอลี่สีชุดสีขาวบ้านนาพูน ชุดสีเขียวน้ำเงินเอาละครับเสียบอลนาพูนเดินพูนขึ้นมาแล้ว
เอาละครับมาชมคู่นี้ครับระหว่างกอรี่ซีกับโรงเรียนบ้านนาพูนครับขออภัยที่เมื่อสักครู่นี้หายไปนิดหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าแอดมินรับประทานไอศครีมครับร้อนๆแบบนี้ต้องไอศครีมซะหน่อยครับขอบคุณทางทีดีมากๆเลยครับดูแลเป็นอย่างดีครับ
เลี้ยงหลบหลบให้ได้ไม่ผ่านกอลี่สี ลูกทุ่มครับของโรงเรียนบ้านนาพูน นาพูนชนะปุ๊บจับฉลากเลยนะครับแต้มจะเท่ากันนะยังมีโอกาสครับสำหรับโรงเรียนบ้านนาพูนนะในรุ่น 9 ปีครับ
เอาละครับคู่นี้ครับ
ส่วน กอลี่นะครับแค่เสมอเท่านั้นนะครับก็จะเป็นที่หนึ่งของสายฮะ
นาพูนี่แพ้ไม่ได้ครับเสมอก็ไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเสมอนี่ก็
เอาเลยครับ
จะมีแค่แต้มเดียวก็ไม่พออยู่ดีนะครับ
โค้ชแบ็กเอาเลย โค้ชแบ็กก็สั่งอยู่ข้างเนี่ยนะครับผม กำลังจะฮอด
อ้าวออกไปครับจังหวะนี้ อย่าลืมนะครับว่าใครที่รอสำหรับวังหงจูเนียร์จากท่าข้ามนะครับ
เริ่มเกมกันต่อฮะ ทุ่มที่กอลี่
คู่ด้ามาแล้วครับวังหงจูเนียร์นะครับ
กอลี่ทุ่มพลิกมาสวยกอลี่
เอาละครับไปกันต่อครับจังหวะนี้ยังไง
ลูก ยังไงผู้ตัดสินบอกออกไปแล้วนะ
ออก
และเป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่คือการแข่งขันฟุตบอลที่ถือว่า ยอดทีมเก่งเลยครับทั้ง7 ทีมมาทำการแข่งขันครับกับ
ทุ่มสั้นๆครับนาพูน บอลไปลูกนี้ยังไงนาพูนลงไปแล้วเห็นเพื่อนจะจ่ายลูกนี้ช้าไปแล้วโอ้โห
รายการ เจ็ดสโมสรเลยนะครับ จาก รายการ CAPTAIN DVER JUNIOR CUP ครั้งที่ 1 นะครับ
โดนทางด้านของกอลี่เซเข้ามาลุมครับเอาครับได้บอลคืนมาแล้วกอลี่เซ
ที่กอลีเอสซีครับหลังขนส่งจังหวัดแพร่นะครับ
กอลี่ทำชิ่งเข้ามาตรงกลางปาดไปขึ้นมาดูที่นี่
เอาแล้วมาแล้วแล้วยังไงยิงออกหลังครับผม
เรียบ เรียบ ยังอยู่
แม่ออกหลังไปนะครับผม
โอกาสทักทายครับของกอลี่เซครับ
เดี๋ยวมาได้ทักทายก่อนเลยนะครับ เบอร์21นี่ส้มปล่อยนะครับน้องส้มปล่อย เตะขึ้นมาครับ
ฮัทมันนี่นะ
ส้มปล่อยส้มปล่อยโอ้โหไม่ได้ครับ
เอาละครับเริ่มเกมกันต่อได้บอลได้ที่
เอาละครับ
กอลี่
นี่ครับน้องอยากโอ
ออกมาทางซ้าย มาได้ไปสับขาหลอกโอ้โห
มาที่นี่ครับอ้าวโอ้
มายิ
มาแบบนี้ไม่ได้ครับอาราบอลนะครับ
งโอ้โห ยังคว้าไม่ได้ครับผู้สามตัวของนาพูน
เบอร์ 8นี่น้องโปรดนะครับน้องโปรด
เตะบอลจุดพลุขึ้นมาเลยฮะ เอาบอลลงได้
เอาละครับโปรดครับ
ผู้ครองก็หัวเราะ เอาเริ่มเลยบอลขึ้นมายิงโอ้โห
นี่ครับยังโอมยิง แปลกไป
โอกาสทักทายครั้งที่ 2 ครับของกอลี่เอสซี
โอ้เอาละครับ นาพูนนี่ หลังพิงฝาต้องชนะเท่านั้นนะครับ
ครับเริ่มเกมมานี่กอลี่ซีได้ทักทาย2 ครั้ง
แต่ขึ้นมา ขนุนครับ
เอาเลยครับ
ไปที่ยังโอม
บอลมาที่กอลี่อีกครั้งหนึ่งจ่ายบอลมาลูกนี้
เอาแล้วเตะไปทีนึงครับ
ทิ้งไปเลยครับนาพูน กักกันอยู่เตะบอลออกมาได้กอลี่
ลุยต่อ เอาแล้วยังไงครับ
เตะขึ้นหน้ามา
เตะไปทีนึงครับ
ได้บอลครับกอลี่จะพลิกออกไปทางขวา
มาที่ส้มปล่อยครับ
จิ้ม
นี่ครับมาที่
ตรงนี้เอาแล้วตัวนี้ตัวทีเด็ดสตาร์ทชมพูนี่ออกมาทางซ้ายทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า
น้องโปรด จ่ายมาเอาทันหรือเปล่า ไม่น่าจะทันครับ
ไม่ทั
โอ้ไม่ทันออกข้างไปนะครับ
น นะครับ ได้ทุ่มครับโรงเรียนบ้านนาพูน
นาพูนี่มาไกลครับ ถึงแม้จะมาไกลครับแต่มาบ่อยครับ
ถูกมาครับจังหวะนี้
ออก BEWZONE บ่อยมากเลยครับสำหรับโรงเรียนบ้านนาพูนครับ
เปิดเข้ามาตรงกลาง ยังไง มีพื้นที่เติมขึ้นมากอลี่จับบอล
เอาแล้วครับ ระยะทางไกลไม่เป็นอุปสรรคครับสำหรับโรงเรียนบ้านนาพูนเอาแล้ว
ล็อกลูกนี้สวยเอาเลยครับขึ้นมาเรีย
มาแล้วเจมาจังหวะนี้โอ้โห
ยังอยู่โอ้โห
ไอ
จังหวะเข้าชาร์จลูกนี้ไม่ถึง
เกือบแล้วครับยังโอมครับนิดเดียว
มันสุดปลายเท้าพอดีฮะ เอาละครับไปลูกตั้งเตะจากประตูของนาพูนนะ เอาละครับโค้ชแม็กก็สั่งแล้วครับเลยช่วยกันเล่นหน่อยช่วยกันเล่นหน่อยนะ
เอาลุยต่อครับ
เอาละครับเริ่มเกมกันต่อ
เอาแล้วครับยังไงดีครับเอาแล้วดีแม็ก
บอล อยู่ที่
ติด
นาพูน
นาพูนเอาหวดขึ้นมาครับ
เตะขึ้นมาเอาเลยครับนาพูนเตะขึ้นมาไม่ดีเสียบอลให้กับกอลี่กอลี่จะจ่ายบอลลูกนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน
เอาแล้วครับ อยู่กันแถวนี้ครับ
จ่ายมาลูกนี้ไปนาพูนนาพูนได้มีโอกาสมีพื้นที่พลิกไปโดนเตะทิ้งออกไปก่อน
เอาแล้วไปแล้วจังหวะนี้สาการออกหลังครับไปเต็มมุมของ
ลูกเตะมุมครับสำหรับนาพูน
นาพูนครับ
เอาเลยครับโรงเรียนบ้านนาพูนก็ มีโอกาสนะครับจากลูก set piece ลูกนี้ฮะ set play เอายังไงนาพูนเล่นยังไงครับเปิดมาหน้าประตูเตะทิ้งเลยนะครับผม
เตะมุมมาโดนสกัด
ต้องสกัดออกไปก่อนครับ เอาเลยครับโค้ชของนาพูนก็พยายามช่วยกันกระตุ้นนะ ต้องกระตุ้นครับแพ้ตกรอบครับแพ้ไม่ได้
เอาแล้วครับ
เอาเลยครับลูก set play ครับ
เตะมุมครับโดยน้อง
เปิดขึ้นมาโอ้มี
กอล์ฟนะครับ เข้าหน้าต่างครับไปได้
ผู้รักษาประตูของเกาหลีนะครับสายสั้นๆนะครับ
ออกนะครับ
กอรี่เป็นฝ่ายทุ่มนะฮะ ทุ่มไปแล้ว
โอมบอลม
กอลี่
ยังไงเพื่อน
า เอาแล้วครับยังไงดีครับตอนนี้
อยู่ไปตรงกลางยังไงเสียบอลให้นาพูนนาพูนขึ้นมาแล้ว
ไปแล้วครับเอาแล้ว
นาพูนขึ้นมาแล้วยังไงโอ้โห
ตอนนี้โอ้โห
จะปั๊มมากันอยู่ดีนะเตะขึ้นไปนาพูนใช้อาศัยที่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าแม่
อย่างโอมครับ เอาแล้วครับ ทำยังไงออก
รูปร่างสูสีนะครับถือว่าไม่ห่างกันเยอะนะ
ตอนนี้ผ่านไป6 นาทีแล้วนะครับสำหรับครึ่งแรกครับยัง 0-0 อยู่ครับสำหรับคู่นี้
ทุกตำแหน่งนี้ เท่ากันนะฮะ ครับ
เตะมาครับ
ทีมมาเปิดขึ้นมาตรงกลางเตะทิ้งขึ้นมากอรี่เอา
เอาทำยังไงหวดไปทีเดียวอ้าวลอยอยู่แล้วครับส้มปล่อยส้มปล่อยส้มปล่อยโอ้โหแล้วจังหวะนี้โอ้โหเกือบไปแล้ว
ลูกเดียวกอรี่ลูกเดียว
โอ้จังหวะดีมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าแม่ยังจับจังหวะยิงไม่ได้ครับ
ยังอยู่ เปิดบอลขึ้นมานะครับนาพูน บอลลงสวย หลบไปหนึ่งผ่านหรือเปล่า
เอาแล้วครับยังคงลุยต่อครับคณะของกอรี่เอซีครับ
ยังลุยต่อไปไม่ผ่านไม่ผ่านหรือเปล่าลุยมาจับไปจับไปเองดีล็อก
หรือว่ากอรี่ซีแพร่ยูไนเต็ดนี่แหละครับ
หลอกสวย
สวยเปิดมา เข้ามาตรงกลางโดนปั๊มโดนแย่งกันอยู่สองคนแต่ทิ้งขึ้นมานาพูนเอาละครับมีพื้นที่
ล้มไปไม่มีอะไร เอาแล้วครับ นาพูน
สเปซขึ้นมาเปิดขึ้นมาตรงกลาง
เปิดมาสกัดไป
ไม่ผ่านนะสกัดทิ้งออกไปก่อนนะครับกอดีซีฮะ
ออกนะครับ
ใช้โอกาสสวนกลับนะฮะสำหรับของนาพูน
เอาละครับโรงเรียนบ้านนาพูนครับทุ่มบอลโดยน้องติน
นะผู้ได้ทุ่มไปนะครับผมตอนนี้นะเหลือเวลา5 นาที4 นาทีแล้วนะฮะ
โอ้ย ไปต่อครับ
ต้อง เล่นเกมหน่อยแล้วฮะทำประตูแล้วนะสำหรับนาพูน
โมงไปทีเดิง วืด เตะไป เอา
เห็นนะฮะพลิกบอล
ยังไงเอาบังพยายามบังบอลครับกระดูดเอาโอ้โหเอาแล้วครับอยู่กันแถวธงออกหลังครับเป็นเตะมุมของนาพูน เตะมุมมาครับแล้วโอ้เลยไปหมดครับ
เอาฮะนาพูนยังไงฮะ
ล้มไปออกข้างครับ
ลูกออกข้างไปนะครับผม กอรี่เป็นฝ่ายทุ่มนะครับ ตอนนี้นาพูนนะฮะกอรี่นะครับเปลี่ยนตัว นะฮะ
เปลี่ยนตัวครับเอาครับเปลี่ยนทุ่มบอลนะครับแบบนี้ทุ่มบอลมา
ทุ่มมานะฮะ
อยู่ในเส้นนะครับ
พลิกบอลมาแล้วตัวเล็กนะฮะ
ปั๊มบอลกันทีหนึ่ง
ปั๊มบอลกันคุกคีกัน
แล้วก็ยังไงดีครับเอาละครับทางฝั่งของน้องบัมครับ
ยังไม่มีลูกออกฮะ
น้องบัม ออกหลังครับ
ยังติดยังปั๊มกันอยู่ครับยังแข่งขันกันอยู่นะฮะตอนนี้
เป็น เตะมุมของ กอรี่
กอรี่ได้ลูกเตะมุม จ่ายสั้นๆนะครับไปวืดครับ
เอาละครับไปต่อโอ้โหวืดไปครับเอาแล้วครับ
ลูกนี้จะพลิกได้หรือเปล่าไม่ได้ฮะมา
ไปนะ
นี่ครับ
นี่ครับปาบอลกันอยู่ตรงกลางสนามจะยังไงยังไง
โอ้โหเราล้มกันไปครับจังหวะนี้
ลงลูกครึ่งคาน
โอ้โห ไม่ฟาวด้วยเอาแล้ว
ลูกนี้ไม่ฟาวด้วย เอาครับได้บอลที่กอลี่
กอลี่ครับ
กอลี่กอ
ไปแล้วลุยขึ้นมาเอาแล้วเย่ไปเองแล้วก็โอ้ยแล้วจับโอ้โหรับบอลไว้ได้ครับ
ลี่ขึ้นมาลูกนี้จะเข้าไปทางลูกนี้เรียบเรียบเรียบ เรียบ เรียบ ยังอยู่ ยังอยู่นะยังอยู่
โอ้ โหรับบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้
ยังนะฮะ
นี่ครับไปต่อครับ
ลุ้นกันทุกช่วงนะฮะทุกจังหวะ
นี่ครับ
หลุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งีเสียบอลกันนาพูนดักเอาไว้ได้
ยังไงด คุกคลิกกันอยู่มืดไป
เอาละครับลูกนี้หลบไปซ้ายเอาเลยครับขึ้นมาแล้วนาพูนจะหลุดไปหรือเปล่าไม่หลุดครับ
เอาละครับไปต่อครับเป็นนครทีดีครับโอ้โห
นี่ครับลูกนี้โอ้โหโดนชนนะแต่ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาเล่นต่อ
ไม่มีฟาวครับ เอาคุกคลิกกันอยู่ครับเอาแล้วจะยังไงดีเอาแย่บอลได้โอ้โหแล้วไปจังหวะนี้ออกหลังครับเป็นเตะมุม
เอาพยายามจะชนคืน ลูกนี้เอาครับ เปิดขึ้นมาโอ้โห
โอเคนะฮะเกาหลีซีเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับผม
เป็นลูกเตะมุมครับ
กอรีสี่มาแล้วครับน้องดีๆครับหมายเลข9ครับ
นี่ของกอลี่ซีครับ เปิดมาหน้าประตูนาพูนเตะทิ้งออกไป
เตะขึ้นมายังครับ
สกอร์ยัง0-0
เอาแล
เวลาการแข่งขันอีก 2 นาทีเอาแล้วขึ้นมา
้ว ไปต่อโอ้โห
นาพูน
แล้ว
กอลี่ล็อก
แล้วแล้วแล้วโก โอ้โห เนยพนันโซโดยหมายเลข 6 น้องบัมครับจาก
เกาหลีซีครับยิงขึ้นนำไปแล้ว 1-0นะครับจากหมายเลข
กอรี่เอสซีครับ 1-0แล้ว
2โอ้โห
6นั่นเองนะฮะ
กัปตันทีมครับน้องบัมครับจากกอรี่เอสซีครับ
น้องพรประวิตรที่บอก โอ้โห ท่าแกเยอะจริงๆฮะ
จริงอันนี้เป็นท่าดีใจที่ซ้อมมานะฮะ
เอาละครับไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ ฝึกมาจากที่บ้าน
ยิงเลยครับเอาละครับออกหลังครับ
ผู้ปกครองนึกว่าลูกชกมวย จริงฝึกอยู่ที่บ้าน
นะฮะเขี่ยลูกตั้งแต่ออกไป
นี่เขาซ้อมท่าดีใจนะครับ
ออกด้านหลังนะฮะเป็นลูกเตะออกจากประตูนะฮะของเกาหลีเอสซีนั่นเอง
เอาละครับเริ่มเกมกันต่อกอรี่เอสซีได้บอลครับ
เอาละครับส่งมาครับที่ขุนพลครับ
เอาลูกนี้ช้าไปนะฮะแต่ยังได้บอลอยู่กอรี่จะรับมาสวนพลิกเอาลูกนี้พ
นี่ครับเลยต่อครับอ้าว
ลิกได้เปรียบลูกนี้เข้าตรงกลางปาดเข้ามาได้
ไปแล้วน้องดีดีส่งมา
ยังไง
โอ้โห
เสียบอลกันนาพูนแต่เอาบอลคืนมาได้ครับกอ
อยากคงบุกต่อนะครับจะได้ของกอรี่เอสซีครับ
รี่เปลี่ยนตัดขวามาสวยเอานี่ก็มีพื้นที่
เอาแล้วทางด้านของโอเบกครับ
เบียดเอาตัวบังไว้อยู่จะพลิกมาเอายังไงโอ้โหเอาบอลดึงคืนมา
โอเบกโดดโอ้แย่บอลไม่ได้นะครับทางด้านของเตชินครับ
นาพูนเอาเบียดแยกกันอยู่เอาคืนมาเดี๋ยว
โอเบก เอาละครับไปที่น้องปั๊มครับ
เอาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ออก
เปิดประตู
เอาจังหวะนี้เอา
ยังอยู่
ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ
ยังอยู่นะยังอยู่
เอาแต่บอลยังคืนมาได้เอา
โอ้โหเอาแล้ว
เรียก
ลุยต่อครับน้องโปรดยิงติดครับแต่จังหวะนี้3เรียบร้อยโอ้โห เกินต้านครับอันนี้เกินต้านครับโอ้โห
เกาหลีเอสซีนะฮะ
เป็นหมายเลข 9ครับน้องดีๆครับจากกอเลียซีครับไปแล้วครับ
ยิงเข้าไปแล้วจากประตูหมายเลข 9 นะฮะ หมายเลข 9 ยิงไปแล้ว
2-0
2-0
ครับ
เอาละฮะเกมเริ่มสนุกขึ้นแล้วนะฮะสำหรับครึ่งหลังนะครับผม
โอ้โยงแล้วครับจะได้ของบ้านนาพูนครับ
นะฮะ
เอาละครับ
ขึ้นเลย
ช่วงท้ายของครึ่งแรกครับ
เอาละครับเริ่มเกมกันใหม่
เอาเล่นบอลสั้นครับ
โอ้โหทีดี ไม่ใช่ทีดีขอโทษลืม
ต่อบอลครับโอ้โห
นาพูนสู้แล้วเอาแล้วนาพูนเอาไว้เอา
เอาแล้วครับไปต่อครับ
ไปขึ้นมา นาพูน
แล้วก็รับบอลไว้ได
ถึงใน้ผู้รักษาประตูครับของทีดี ไม่ใช่ของกอรี่
ตีต่อกอลี่
ขอโทษโอ้โห
ครับกอลี่
ทั้งวันนะกอรี่นะครับกอรี่ขออภัยครับ
เอาแล้วครับไปต่อครับ
เอาละครับขึ้นมาข้างกอรี่
น้องโปรดครับน้องโปรด ลุยต่อ
ยังไง
ยังไงด
หลบไปีแล้วหนึ่ง
เอาแล้วเบียดกันไป2 คนเลยครับโอ้โห
หลบโอ้โหโดนแซนด์วิชครับ โดนทับนี่
แล้วก็หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกก่อน
เป็นว่ากอลี่ซีออกนำโรงเรียนบ้านนาพูน2-0 นะครับ
ก็ครึ่งเวลาแรกก็
และประตูจากน้องบัมแล้วก็น้องดีๆครับหมายเลข 6กับหมายเลข 9
ทางด้านของกอรี่เอสซีครับทำได้ดีกว่าครับ น้ำดื่มกรีนดิว2กันช่างนะครับรับเหมาก่อสร้างต่อเติมนะครับผม
เอาละครับไปชมกันต่อนะครับ
ไก่ชนพม่าสายเงินล้านบวรพัดฟาร์มครัวแม่เดียว
ก็ต้องบอกว่าครึ่งหลังครับ
ตามสั่งนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับร้าน ตาข่ายคุมรถบรรทุกครับดีเวอร์นะครับผม
ตอนนี้นะครับทางฝั่งของ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนี้ด้วยนะครับ
กอรีเอสซีครับตอนนี้นำอยู่ 2-0 นะครับ
เอาละครับมาชมเกมการแข่งขันในคู่เวลาเรากันต่อ
เอาแล้วครับมาอีกแล้วติดครับขุนพล
เอาละฮะตอนนี้นะฮะ
เอาละครับนาพูนโดนถล้มลงไปต้องขอโทษขอโพยกันครับไม่เป็นไรฮะ
โอ้ ยไม่ผักครับฟาวครับ ไม่เป็นไรครับขอโทษกันไปแล้ว
ลุกขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับ
ย้ำอีกทีครับนาพูนแพ้ไม่ได้เสมอก็ไม่ได้ต้องชนะเท่านั้นครับ
ฟุตบอลไม่ใช่หมากเก็บครับจะต้องเจ็บตัวกันบ้างนะ
ไม่อย่างนั้นตกรอบครับ
เอาละครับลุยต่อ
เอาติด
นี่ครับไปครับกอรี่
โอ้โหขุนพลโอ้ยเกือบเก็บตกได้นะฮะ
ไอ้นาพูน เอาเซ เอาเลยครับนาพูนครึ่งหลังมานี่ไฟแรงเหลือเกินโอ้โหดีฮะแม่
เอาแล้วครับไปต่อครับเอาแล้วครับดีแม็กครับเอา
แต่ล้มแต่ลม มาปั๊มบอลกันเสียบอลกับกอรี่
ติดครับไปแล้วครับตอนนี้ทางฝั่งของ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะสำหรับนาพูนะฮะ
กอรี่เอซีครับขุนพลเอาไปแล้วโอ้โห
เอาแลกอย่างเดียว
แล้วเจ๊งเรียบร้อยโอ้โห หมายเลข8นะครับหมายเลข8น้องโปรดครับจาก
บวกสกอร์เพิ่มไปอี
กอรี่ซีเป็น
ก
เป็น 3-0
3-0 แล้ว
มา
โอ้โหไปไกลแล้วนะครับสำหรับ
สำหรับนาพูนี่ต้องตามประตูแรกกลับมาให้ได้ก่อนฮะ
ทางด้านของกอรี่เอซีครับ โอ้โยกแล้วครับทางด้านของ นาพูนครับยังไงดีล่ะครับทีนี้
เริ่มเกมกันต่อ
ครับ นาพูนเคลียร์บอล
เอาละครับไปต่อครับยังคงลุยต่อ
ให้เพื่อน ยังไงดีนะฮะยังคงคิกยังแย่งกันอยู่
เอาละครับ นี่ครับไปแล้วครับเอาแล้วครับสู้ครับ
ติดบอลครับติดแข้ง
โดนขึ้นมาทำที่นาพูนนาพูนขึ้นมา
หืดกลับมา แล้วก็เอาแล้วจังหวะนี้สากาดครับน้องตะวัน
ยังอยู่ นะ
อ๋อไม่ใช่ครับน้องต้นกล้านะครับของ
ยกขึ้นมาเหมือนกันครับนาพูน
กอริเอซีครับ ทุบบอลบ่า
สั้นๆมาครับจังหวะนี้
เอาละครับยังไงดีครับตอนนี้
ไปบอลที่ กอรี่ สปีดโอ้โหแซงกอรี่
ไปแล้วครับโอ้โห
เปิดมาหน้าประตูล็อกติดจังหวะ
แล้วก็อย่างครับ หาจังหวะอยู่ครับ
ล็อกไปอีก ยังไงลูกยังไม่ออก
ออก
ออกไปแล้วจ้ะ
เป็นเตะมุมของ
ได้เป็นลูกเตะมุมนะฮะสำหรับกอรี่ซี
กอรี่ครับ
จากหมายเลข8นะฮะจ่ายสั้นๆ
เล็ด เอาเรือเปิดมา
ลุยต่อครับได้ลองยิงไกลปาเซฟได้แล้วก็ยิงได้เตะเซฟครับ
ยิง
double save เลยครับโอ้โห เอาแล้วครับเอดิเนอร์ติดบล็อกครับโอ้โห ล็อก3ชั้นแน่นเลยทีเดียว
คิดว่าจะใส่สกอร์ไปแล้วนะฮะก็ได้เป็นลูกเตะมุม
แต่มุมของกอรี่ครั้งหนึ่ง
เอาใหม่นะฮะจากลูกเตะมุมนะจ่ายสั้นๆ
เหลือสั้นๆครับ
ขนุนครับเอาแล้วครับ
ส่งคืนกลับมาเอาจับบอลให้ดี
ไปที่โอ ออกหลังครับผม
ส่งกันไปกันมา
จะเปลี่ยนตัวครับต้องรอให้ผู้เล่นออกมาจากนอกสนามก่อนนะครับไม่งั้นจะโดนใบเหลืองแบบเมื่อกี้
เปลี่ยนตัวกันแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วเปลี่ยนโกครับ
ปรับไป 100 บาท
เปลี่ยนโกครับตอนนี้
สำหรับใบเหลือง โอเคถูกต้องครับเอาละครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูลงไป ต้องรอเสียงสัญญาณจากผู้ตัดสินก่อนนะครับผม
เมื่อกี้เปลี่ยนโกนี่ก็เป็นน้องตะวันนะครับหมายเลข5ครับเอ้ย
ต้องรอเปลี่ยนตัวให้เรียบร้อยนะฮะ เริ่มเล่นกันใหม่ฮะ
อ๋อใช่แล้วครับอยู่9 ครับ
นาพูนก็รีบ
อ๋อโอเคครับเอาแล้วครับน้องตะวันนะครับใช่แล้วครับเบอร์ 5 ของกอรี่เอซีนะครับ
เอาประตูคืน นะจะโบประตูแรกให้ได้ก่อน ต้องหาประตูแรกให้เจอก่อนครับนาพูนเตะขึ้นมาจับบอลได้ครับกอรี่ตามขึ้นมาจังหวะนี้
เตะไปติดนะติดน้องส้มปล่อยครับ
จากแทงขึ้นมา
เอาแล้วครับ
หน้าประตู
ยังไง
เรียบ
โอ้โหอ้าวเย่งติดเซฟครับเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โห
ยังอยู
ส่งคืนให้กับทางด้านของผู้รักษาประตูเลย
่
อยู่
เกือบไปแล้วนาพูน
ยังอยู่นะฮะยังบวกสกอร์ไม่ได้นะฮะตอนนี้สำหรับเกาหลีซี
ลุยต่อครับเอาแล้วครับ
โค้ชแบ็กเติมเกมบุกไปสิ
ทางฝั่งของกอ
ลุ้นนะฮะ
เติมเกมบุกเรื่อยๆครับความสนุกครับ
รี่เอซีเปิดมาสกัดไปครับเป็นเตะมุมของกอรี่
ไม่มีมาตั้งรับแล้วไม่เอาฮะแบบนั้นโค้ชแบ็กบอกไม่ชอบ
เกาหลียังได้ลูกเตะมุมอยู่
ไม่ใช่แนว
เอาละครับเตะมุมครับของกอรี่เอซีครับ
นะฮะ จะเล่นบอลยาวหรือว่าบอลสั้น
เตะมุมมาจังหวะนี้สกัดไปครับดีแม็ก
เปิดขึ้นมาเตะทิ้งไปเลยพูน
ดีรออยู่แล้วก็สลับน้องขนุนครับ
รถอาเลยครับนี่ครับออกไปทางขวาสวย
เอาละครับจ่ายมาที่ทางด้านของน้องส้มปล่อยครับ
แต่ลบหนึ่ง ไม่ผ่านคนที่สอง
ออกนะครับ
เป็นลูกทุ่มครับกอเลียสี่ เป็นลูกทุ่มครับทุ่มเร็วทันทีล้อไปตามเส้น
ภูมิบอลมา
ลูกกลิ้งกลิ้งไป
ออกข้างเอ้ยไปออกครับเอา
เติมขึ้นมาครับ
ยังไงครับ
เติมขึ้นมา
ไปต่อครับเอาแล้วส้มปล่อยอ้าวยังไงลองเจไปโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห
บอลขึ้นมาอ้าวจังหวะนี้เรียบ
ยังโอมครับ
บวกสกอร์ไปเป็น 4-0
ยังโอมจากกอรี่
เอาแล้วนะตอนนี้นะเกาหลีซีนะครับออกนำไปแล้ว 4-0 นะครับดู
4-0 ก็เขาเขียนมาแบบนี้ครับยังโอมนะจริงๆน้องโอมนั่นเองนะฮะ
การแข่งขันอีก 7 นาที
4-0 ครับ น้องโอมจากกอรี่ SC ครับ
นาพูนนะฮะต้องรีบแล้วต้องเร่งแล้วนะครับตอนนี้
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับสำหรับนาพูนต้องเติมเกมบุกเท่านั้น
โอ้โห เรียกว่าไปกันใหญ่เลยครับเจ้าของ
ต้องหาลูกแรกให้เจอก่อน นะฮะ เอาใหม่ครับผมเกมยังไม่จบนะครับ
บ้านนาพูนครับ ยังไงดีครับ
เอาบอลไปทางซ้ายสวยฮะเอาแล้วครับวรชิน
เอาละฮะ
ลุยต่อครับ
เปิดเข้าตรงกลางทำชิ่ง 1-2 ไม่ผ่านกอลี่
เอาแล้วครับ เตะไปครับ
นี่ลุยขึ้นมา
เอาแล้วครับจังหวะนี้ออกไปครับ
แต่ทิ้งออกไปก่อนได้ทุ่มครับกอลี่
ฟุตบอลของกอรี่สี่
ทุ่มเร็วทันทีฮะ
โอบอลมาครับ
พลิกมาดีบอลได้หน้าประตูโอ้โห
อ้าวยังไงจังหวะนี้ออกมารับบอลไว้ก่อนนะครับจะได้ของ
ผู้สาประตูของ
น้องไตเติ้ล
นาพูนออกมาขวาไม่ได้ครับเตะบอลขึ้นหน้าไปเลยฮะไปลุ้นกันข้างหน้าโอ้โห
เตะขึ้นมา โมงไปทีหนึ่ง
โมงลูกนี้ยังไงตามไปเล่นครับ
เอาแล้วครับ
นาพูน ตีครับโอ้โห
ลุยต่อครับน้องกอล์ฟออกข้างครับผม
นาพูนเริ่มพื้นขึ้นมาบ้างฮะ เหลือเวลาการแข่งขันอีก6 นาทีฮะ สำหรับครึ่งเวลาหลัง
ทุ่มบอลมา
ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วกอลี่
อ้าว มาแล้วครับโอ้โหกอรี่ยาโคบุกต่อแล้วลองยิงอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โห
ยังไงจังหวะนี้เรียบ
น้องดีๆอีกหนึ่งประตูครับจากกอรี่
เอาละครับ
เรียบร้อยดีครับผม
เอสซี
แล้วนะฮะบวกส้กอร์ไป
5-0 แล ว
นะฮะ ซีนะครับออกนำไปแล้วนะครับ5-0
5-0แล้วครับ
โอ้โหโหดเอาเรื่องอีกหนึ่งทีมครับเป็นของกอรี่เอสซีครับ
กอรี่นะครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมายเลข 8 ออกหมายเลข 10 ลงไป
โอ้โหตอนนี้ ทางด้านของนาพูนี่เกาหัวยิกๆแล้วฮะ เล่นยังไงดีวะ
เอาละครับลุยต่อครับ
เอาละครับสู้กันต่อครับน้องๆเวลายังไม่หมดเว้ยเอาแล้ว
หน่อยเอา
เอาละครับ
พลิกโอ้โหจะ
หน่อย
ตีครับ
พลิกสวยได้ครับนี่ครับดูโชว์สเต็ปคลึงบอลไปไม่ได้โดนลุมช้าไปแล้วโดนลุมมาแล้วกอลี่ได้บอลขึ้นมา
เอาเตะไปครับ อ้าวอ้าวอ้าวนี่ครับโอ้โหโขคลิกกันอยู่ครับ
กอลี่เอาแล้วนาพูนยังช่วยกันดีอยู่โอ้โหเว้ย
โอ้ย เอา
บอลพลาดไปเองฮะไต่ปั๊มขึ้นมาฮะ
เตะไปครับ ดีครับ
เอาละฮะ
เอาได้บอลอีกแล้วกอ
ดีดี
หมายเลข
ลี่
ส่งมาเอาอีกแล้วครับเอาแล้วครับสกัดไปก่อนครับ
มามีพื้นที่เตะทิ้งขึ้นไปนาพูน
เอาสวนกลับแล้วนะพูด
แล้วก็บอลไปทางขวาเอาเลยครับนาพูนมีพื้นที่ไปฮะ
เอาแล้วสักประตูเลยก็ยังดีครับโอ้โหสกัดไปครับจังหวะนี้
บอลออกด้านข้างไปนะฮะ นาพูนเป็นฝ่ายทุ่ม นะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ยังคงเหลืออยู่
สำหรับคู่ด้านะครับก็ยังคงเป็นโรงเรียนบ้านนาพูนครับแต่ว่าเจอกับวัง
สำหรับนาพูนนะครับตามตีไข่แตกได้หรือไม่
เวลายังไม่หมดครับอย่าเพิ่งจบเกม
หงส์ครับในรุ่น U12 ครับ เอาแล้วครับเราจะได้เห็นวังหงส์จูเนียร์ครับจากท่าข้ามวิทยาคมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เอาละฮะไต่ทิ้งขึ้นมา
ก็จะนำโดยโค้ชน็อตนะวันนี้ครับ
เอาละครับจับบอลได้ลูกนี้เตะอัดเลยฮะ
ถือว่า ตอนนี้มาทำทีมบอลเด็กกันแล้วครับสำหรับวังหงส์นะครับ
คู่ต่อไปเป็นใครครับพี่ก้าว
คู่ต่อไปนะครับเป็นรุ่นอายุ 12 ปีนะครับผมระหว่างโรงเรียนบ้านนาพูนกับวังหงจูเนียร์
ครับผมเป็นคู่แข่งขันคู่ต่อไปครับเตรียมพร้อมได้เลย
ครับผม
เอาละครับก่อนที่ไปชมคู่นั้นชมคู่นี้ให้จบก่อน
เอาละครับยังไงครับ ภูมิบอลมาครับ
เหลือเวลาอีกประมาณ3 นาทีฮะ
กำลังสนุกกำลังเมามันเลยนะในครึ่งเวลาหลัง
นี่ครับไปแล้วครับทางด้านของกอรี่เอสซีครับ ขุนพลครับอ้าวคืนหลังไปที่ตะวันเลยครับจะได้ทำงานบ้างครับตะวัน
กอรี่ก็สั่งเอาหลังตั้งเกมใหม่ถึงผู้รักษาประตู
อ้าวมาที่ตะวันครับตะวันใจโอ้ยกองเชียร์ใจหายแวบเลยครับเมื่อกี้ครับของกอรี่ครับ
การเล็กการเลี้ยงมาขึ้นเอาแล้วเรียบร้อย ไปบ้างนะไม่มีใครขึ้นมา เริ่มการเล็กการเลี้ยงมาขึ้นนะสำหรับทางด้านของกอรี่สี่
อ้าวโล่งๆเลยครับเอาแล้วครับต่อบอลกันดีๆครับทางด้านของนาพูนครับ
เอาครับนาพูนได้อีกแล้ว นาพูนต้องเอาหาประตูแรกให้เจอก่อน
โดดเบียดไปครับไปฟาวด้วยครับอ้าว
ลูกนี้เอาไปฟาวผู้เสียก่อนเอาแล้วเติมขึ้นมา
มาแล้วครับโอ้ดีๆครับ
กอรี่กอรี่
ดีๆจับบอลได้ โอ้โหเอาแล้วครับหาจังหวะลอกยิงครับโอ้โห ง่ายได้เลยทีเดียวครับผมหมายเลข6น้องบัมอีก1ประตูครับเป็นประตูที่ 2ในเกมนี้แล้ว
ตัวตึงของกอรี่ตัวตึงของกอรี่โอ้โหหมายเลข 6 ของเรา
ตอนนี้เป็น 6-0 แล้วครับครึ่งโหลไปแล้วครับ
ครับผมท่าแกเยอะเหลือเกิน
ท่าเยอะเหลือเกิน
แกรู้มุมกล้องเลยนะแกรู้ว่าตากล้องอยู่ตรงนี้นะแกเลยมาแอคท่าอยู่นะ
เรียบร้อยนะฮะตอนนี้นะฮะกอรี่ซีออกนำไปแล้ว
เอาแล้วครับ ตอนนี้ครับไปต่อครับคุณผู้ชมครับ
ประตูต่อ 0
ครับผม
นาพูนนะฮะยังหาลูกแรกอยู่นะฮะ
ยังไงดีครับทางด้านของนาพูนครับโอ้โห
ไปช่วยนาพูนกันหน่อยนะครับผมหาประตูแรกนะฮะตอนนี้นะฮะ
เอาทุ่มบอลมา
ไปเรียบร้อยนาพูนนะครับยังคุกคีกันอยู่ปั๊มบอลกันอยู่กอรี่จ่ายบอล
นี่ครับ มาจังหวะนี้หวดไปติดครับผม
เตะทิ้งออกไปเลย
อ้าวโอ้โห
เอาใจผู้เดียวเสียบอลกันเองแล้ว
ไม่ไปไหนครับเอ้า
เอาครับขึ้นมาอีกแล้วกอรี่กอรี่
มาจังหวะนี้ครับมาที่ดีๆ
ปั๊มอยู่ยังคุกคิกอยู่ตุ้ม
กอรี่
โอ้โหเอาแล้วครับ
ยังไม่ไปไหนนะครับบอล
ไปต่อครับจากคุมลุยต่อครับเป็นของกอรีสี่และลอกยิงครับโอ้รับบอลไปได้ครับผม
เอาเรียบ ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ไม่ไปไหนนะยังผู้รักษาประตูยังจับบอลไว้ได้
เตะขึ้นมาครับ จับบอลได้มาที่ด้านของน้องโอเบกครับ
เอาครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาแล้วกอรี่
โอเบก
กอรี่จะล็อกเอกไปเองได้หรือเปล่าไม่ได้
หาจังหวะไม่ได้ครับ กลับมาต่อครับโอเบกครับ นี่ครับ
นี่ก็ส่งขึ้นหลังตั้งเกมใหม่มาจังหวะนี้เอาแล้วเอาบอลคืนมา
เอาแล้วทางฝั่งของกอรี่ครับน้องบัม
กอรี่ ไปไม่ได้ส่งขึ้นหลัง
คืนหลังไปขุนพลครับและคืนหลังไปที่ทางด้านของตะวันครับ
ถึงมือผู้รักษาประตูครับเอาส่งคืนผู้รักษาประตูอีกครั้งเตะเบิ้ลขึ้นมาเลยฮะ
ขนุนมาที่ตะวันตะวันเตะขึ้นมา
บอลครับกอรี่
และก็ออกข้างครับ
กอรี่ก็สกัดออกข้างออกไปฮะได้เป็นลูกทุ่มครับของกอรี่เอฟซี
เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผม ก็เป็น U9 นัดสุดท้ายของรอบแรกแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นรอบรองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังเหลืออีก 3คู่สำหรับ U12 นะครับ
นี่ก็พาบอลลุยขึ้นหลังครั้งหนึ่งครับกอรี่ นี่ก็จิ้มออกไปฮะ กอรี่ก็จะเตรียมเปลี่ยนตัวอีกแล้วนะฮะโค้ชแบ็กก็เติมไปเรื่อยๆ
ทุ่มบอลมาครับ นี่ครับ
หลังตั้งเกมใหม่
ขุนพลครับ จ่ายคืนหลัง
ผู้รักษาประตูครับ
ยาวๆไปเลยครับ
ไม่มาแล้วก็ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ติด
มาที่ขนุนครับก็เรียกว่าเน้นชัวร์แล้วครับไปได้ของกอรี่เอสซีครับ
ไม่ถึงแล้ว เล่นช้าๆครับโอ้โห
ออกครับ
การเล่นการเลี้ยงมากขึ้นครับสำหรับกอเลียซี
ทูบอลมาครับไปให้กับโอเบกครับ
ถูกมา เบกจี้ขึ้นไปล็อก
โอเบก
หลบไปได้หรือเปล่าไปได้ครับว่าโอ้โหเทิร์นกลับขึ้นมาว่า
ไปได้ว่าโอ้โหจังหวะนี้เจอลุมสองครับไปไม่ไหวครับโดนแย่งบอลไป
โอ้โห
ดูตัวดิ
เปิดเข้ากลางครับนาพูนโดนลุมอยู่สองคนปั๊มบอลแยกกันอยู่
โอ้โหเอาแล้วครับ
จีบอลออกมาทางขวานี่ครับดูทักษะนี่เต็มสเต็ปล็อกจังหวะนี้
นี่ครับ โอเบกครับ โอ้โหติด
ดูการเทิร์นนี่เห็นไหมโอ้โห
โอ้โห พริ้วจริงๆครับโอเบก
สาย
โอเบกมาแล้วจังหวะนี้โอ้ย
ยังอยู่
สกัดไปได้ครับผมเซฟไปได้
ขุดดินนิดนึงขุดดินนิดนึงนะฮะ
ดูการ turn ไป turn มา
เดินไปเทิร์นมานะฮะ
ถูกนี่เมาหัวแทนเลยนะ
เอาละครับเป็นเตะบูมครับ
เป็นลูกตั้งเตะมุมนะฮะเตะมุมนะฮะของกอริซี
กอดีเอซีครับเตะบูม
บอลมา
มาโอ้โหโก โอ้ช็อตเด็ดเลยครับและก็เป่าหมด
เข้าช้าลูกนี้นะครับผมใส่รุ้ง
เข้าสู่เป่าหมดเวลาการแข่งขันทันทีครับ
เวลาเลยครับโอ้โห เป็นประตูแฮตทริกหรือ
เกาหลีซีนะครับชนะ
เป็นประตูของน้องโอเบกครับต่อบอลอย่างดีและสุดท้าย
นาพูน 7-0
ครับผมขอเสียงปรบมือทั้งสองที
ก็ช่วยให้กอรี่ซีก็เอาชนะโรงเรียนบ้านนาพูนไป 7-0 ทำให้
สุดยอดนะครับปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยนะครับผม
กอรี่ซีเข้ารอบเป็นที่ 1ของสายครับตามมาด้วย TDTB เข้ารอบเป็นที่ 2ของสาย
ยินดีกับน้องๆที่ชนะด้วยนะครับผม
ก็สำหรับนาพูนนะเอาใหม่
ส่วน นาพูนตกรอบครับ
นะครับผม
ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ
เดี๋ยวเจอกัน